เออจ่อยได้โม ครับน้อง ใหญ่เลยครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ตกปลากดกับวิถีอีสานนะครับ ปลาเราก็ได้อยู่ประมาณ 4-5 แต้มครับผมพี่น้องมีไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ครับผมพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ พอจะได้ทอดอยู่ครับ ก็บ่ได้หลายหรอกได้ไซโบมาด้วย ตกปลากดครับผมนี่ครับไซโบ ไซส์ใหญ่ นี่ครับ ไซส์สวยมากเลยครับได้ทอดอยู่ครับ
ตัวนั้นมาจากไหนเนี่ย
ได้กี่แต้มวะเนี่ย ทำไมมองไม่เห็นเลย โอ้มันปักแม่มัน นี่ครับผมพี่น้อง ไซส์ก็ได้ทอดหนึ่งครับประมาณ 8-9 แต้มครับ ได้ทอด นี่พี่น้องมองเห็นบ่ พอได้ทอดอยู่ครับ ตกชิ่งหลิวเอ้า นึกว่าหลิวตกน้ำตกใจหมด งัดแทบไม่ขึ้นเลยพี่น้อง แล้วก็ตก เป็นชิ่งหลิวครับ กับหน้าดิน ลองดูครับ แต่นี้เราก็เงียบเลยไปสักพักแล้ว ปลาไม่ค่อยกินเลย ปล่อยก็ไม่ได้เอามาครับมาจากกรุงเทพก็มาลองเลยถึงบุรีรัมย์ก็ออกดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะตกดูอีกสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ประมาณอีก5 นาที ถ้าไม่ได้ก็กลับบ้านเลยครับเดี๋ยวเราจะลองเทสดูใหม่ครับ ตกหลิว เมื่อคืนก็ไปตกปลาทะเลครับน้อง ไม่ได้ ได้แต่ปลาอะไรไม่รู้ 5-6 ตัว แต่มีตัวใหญ่ดึงเข้าโขดหินครับที่ แหลมแท่นครับ ไปตกอยู่บางแสน แต่ก็สนุกครับน้ำมันลงเร็วมากเลยครับ ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ไอ้นี่ก็กลับจากบางแสนเข้ากรุงเทพกรุงเทพเสร็จยิงมาบุรีรัมย์พาลูกเที่ยว ตามมาครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งปลาครับ ก็ได้พอได้ทอดอยู่พี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งปลาครับ พอได้ทอดยังอยู่นี่ นี่ครับ พอได้ทอดครับ ปลากด ไว้ให้เด็กน้อยทอดไป กินพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะพาชมไม้ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ ของครับ เดี๋ยวจะพาดูไม้ เดี๋ยวจะพาชมไม้ด้วยพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อ
มีเชือกอะไรมันออกมา
เชือกเบ็ดไง เอาเชือกอะไรยาวจัง เอาอันนี้มาตัดดิ เอ้า แตกแล้ว เอ้า มายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะพาชมไม้ให้ดูไม้ดูครับ เดี๋ยวจะให้ดูไม้ครับพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวสิเบิ้งไม้เด้อเดี๋ยวหาไม้ให้ นี่ครับพี่น้องไม้ เรา นี่ครับ ไม้ที่เรามาตกครับผม น้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับพี่น้อง เรือมา ปลาอยู่ตรงนู้นเลยมั้ง ไม่อยู่ โอ้ยมีไม้มีผักบุ้งเลย ไม้สวยครับ เงียบเลย ไม่ตอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมที่รับชมครับ เดี๋ยวจะมีปลา นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ